สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่านิทานกัน วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องลูกหมูสามตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะคะ นี่เลย เริ่มมาหน้าแรกเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสามพี่น้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่พวกมันต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง นี่นะคะ อันนี้สองตัว และมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้ปวดหัวเลยนะ <laughs> ต่อไปค่ะ นี่ เดิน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  มาหาชาวนา ลูกหมูตัวแรกเป็นหมูที่ขี้เกียจที่สุดในครอบครัว มันคิดว่าถ้ามันได้ฟางเส้นเล็กๆจากทุ่งนา มันก็จะสร้างกระท่อมดีๆสักหลังได้แล้ว มันจึงไปขอร้องชาวนาที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ว่า ท่านชาวนา ได้โปรดให้ฟางข้าวแก่ข้าสักนิดได้ไหม ข้าจะเอาไปสร้างกระท่อมของตนของตัวเอง นี่มันก็เลยสร้างกระท่อมเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกหมูสร้างกระท่อมอย่างรวดเร็ว มันเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ แต่ลูกหมูใช้นอนเพียงตัวเดียว มันจึงมีขนาดใหญ่พอ เมื่อทำสำเร็จลูกหมูก็ออกไปเล่น นี่ไปเล่นว่าวอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป ลูกหมูตัวที่สองเป็นตัวที่ตะกละที่สุดในครอบครัว มันต้องการที่จะสร้างบ้านของตัวเอง ด้วย ด้วยไม้ จะได้ทำเสร็จเร็วๆ แล้วออกไปกินแอปเปิ้ลผลไม้ที่มันโปรดปรานที่สุด นี่มันฝันว่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ กินแอปเปิ้ล <laughs> ต่อไปค่ะ นี่นายพรานก็งงใช่ไหมคะ ลูกหมูก็เลยบอกว่า ลูกหมูพบช่างตัดไม้กำลังตัดท่อนไม้ และวางกองฟืนไว้เป็นตั้งอยู่ จึงขอร้องเขาว่า ได้โปรดเถอะครับ ท่านช่างตัดไม้ ข้าขอซุงจำนวนหนึ่ง เพื่อเอาไปสร้างบ้านของตัวเองได้ไหม ช่างตัดไม้ก็โอเค โอเค โอเค อืมอืมอืมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย อันนี้คือหน้าตาบ้านของมันนะคะ มันสร้างบ้านไม้จนเสร็จอย่างรวดเร็ว ด้วยท่อนซุงหลายท่อนและกิ่งไม้สำหรับ มุงหลังมุงหลังคา มันใช้เวลาสร้างบ้านไม่นานเลย จากนั้นก็ออกไปกินแอปเปิ้ลและเล่นกับน้องชาย ที่สร้างกระท่อมด้วยฟางนะคะ นี่เลย <laughs> กินแอปเปิ้ลแล้วก็สร้าง เอ๊ะ แล้ว เล่นว่าวนะคะคนนี้ ต่อค่ะ อันนี้พี่โตสุดนะคะ โน ดูสิแบบ นู่นนี่นั่น ดูเป็นงานเป็นการมากเลยนะคะ ลูกหมูตัวที่สาม เป็นตัวที่ขยันที่สุด มันตั้งใจจะสร้างบ้านของตัวเองด้วยอิฐและปูน แม้ต้องใช้เวลาสร้างนาน แต่ลูกหมูจะปลอดภัยมากกว่า นี่คิดหนักเลยนะคะ โชคดีที่เขาพบช่างก่ออิฐที่มีอิฐมากมาย ลูกหมู หมูก็เลยบอกไปว่า ได้โปรดเถอะครับ ท่านช่างก่ออิฐ ขออิฐให้ข้าจำนวนหนึ่งได้ไหม ข้าจะนำไปทำผนังสี่ด้าน ลูกหมูขอร้องเขา ได้สิ เจ้าจะได้มีบ้านที่สวยๆ ช่างก่ออิฐตอบ นี่ ต่อไป ดังนั้นลูกหมูจึงเริ่มสร้างบ้านให้ตัวเอง มันทำงานโดยไม่หยุดเลย ลูกหมูก่ออิฐด้วยซีเมนต์ เมื่อทำงานเสร็จก็เป็นเวลามืดแล้ว มันพอใจกับบ้านใหม่ของตนเองมาก ลูกหมูมีทั้งประตู หน้าต่าง หลังคา หรือแม้แต่เตาผิง หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน บ้านที่ได้นั้นสวยงามน่าอยู่มาก คุ้มค่ากับความพยายามจริงๆ นี่ บ้านของมันนะคะ หมาป่ามาแล้ว หมาป่าตัวหนึ่งกำลังมาด้อมด้อมมองมอง แถวหุบเขาที่ลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ ไม่ช้ามันก็ได้ข่าวว่าลูกหมูสามตัวย้ายออกจากบ้านพ่อแม่แล้ว มันจึงตั้งใจว่าจะหาหมูทั้งสามตัวให้พบ หมาป่าหิวโหยตลอดเวลา ยิ่งคิดว่าจะได้กินลูกหมูทั้งสามตัว ก็ยิ่งทำให้มันน้ำลายไหล นี่สัตว์ทุกตัววิ่งหนีหมดเลยนะคะกลัว ต่อไป ทีแรกมันไปบ้านของลูกหมูตัวที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน พอไปถึงมันก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู หมาป่าตะโกน ข้าไม่เปิด หมูน้อยตอบ งั้นข้าก็จะอารมณ์เสีย แล้วข้าก็จะสูดหายใจแรงๆ เป่าบ้านเจ้าให้พังพินาศเลย แล้วฟางทั้งหมดก็ปลิวกระจัดกระจายไป ลูกหมูเริ่มออกวิ่ง ไปจนถึงบ้านพี่ชาย เมื่อทั้งสองตัวเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว หมาป่าก็มาเรียกอีก เราไม่ให้เจ้าเข้าไปเข้ามาในนี้หรอก ลูกหมูบอกด้วยความกลัวจนตัวสั่น งั้นข้าก็จะอารมณ์เสีย แล้วข้าก็จะสูดหายใจแรงๆ เป่าบ้านเจ้าให้พังพินาศเลย เมื่อมันเป่าบ้านทั้งหลังก็พังลงมา นี่ ต่อไป ลูกหมูทั้งสองตัว วิ่งอย่างรวดเร็วจนไปถึงบ้านของพี่ชายที่สร้างด้วยอิฐ เมื่อพวกมันเข้าไปในบ้านแล้ว หมาป่าก็มาถึง เปิดเดี๋ยวนี้นะ หมาป่าพูดด้วยความเกรี้ยวกราด ถ้าไม่เปิด ข้าก็จะอารมณ์เสีย แล้วข้าก็จะสูดหายใจแรงๆ เป่าบ้านเจ้าให้พังพินาศเลย อยากเป่าก็เป่าไปเลย แต่เราจะไม่ให้เจ้าเข้ามาหรอก ลูกหมูตอบอย่างใจเย็น หมาป่าเป่าแล้วเป่าอีก แต่ครั้งนี้บ้านไม่ขยับแม้แต่น้อย บ้านแข็งแรงทนทานมาก หมาป่าเป่าจนหมดแรง แต่ถึงมันจะเหนื่อยแทบขาดใจ มันก็ไม่ยอมหยุด มันไปเอาบันไดมาปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วกระโดดลงทางปล่องไฟ มันจะต้องเข้าไปในบ้านเพื่อกินหมูทั้งสามตัว มันจะไม่หยุดจนกว่าจะทำสำเร็จ แต่มันไม่รู้ว่าลูกหมูก่อไฟไว้ นี่ หางหมาป่าไม่เกรียม เมื่อมันตกลงมาจากปล่องไฟ มันร้องไห้อย่างน่าขัน เมื่อหายตกใจมันก็หนีไป และไม่เข้าใกล้หมูตัวอื่นๆอีกตลอดชีวิต นี่ ลูกหมูทั้งสามตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านของหมูตัวพี่ พวกมันได้บทเรียนว่าต้องใช้ความพยายามในการทำสิ่งต่างๆให้ดี และจะดียิ่งขึ้นถ้าอุทิศเวลาให้สิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ดีกว่าทำด้วยความรีบเร่ง ถ้าน้องๆทำสิ่งต่างๆอย่างลวกๆ ผลของมันก็จะออกมาไม่ดี เหมือนที่เกิดขึ้นกับบ้านของลูกหมู บ้านที่พังลงมาเมื่อหมาป่าเป่าแค่ครั้งเดียว นี่กินพายอย่างอร่อยอร่อยและแอปเปิ้ล อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่านิทานอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือทำตามนี้เลย ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย